วันที่ 10 ตุลา เดือนหน้าเนี่ยนะครับ เวลาตั้งแต่ 8 โมงถึง 5 โมงเย็นเนี่ย เราจะมีการสัมมนากึ่งวิชาการกึ่งประสบการณ์ ชื่อว่า Global Dialogue นะครับ Bangkok 2013 แล้วก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการพัฒนาที่ยั่งยืน จากวิกฤตที่เราได้เผชิญมาในช่วง 10-20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ทำให้ หลายคนคิดว่าเราต้องหาทางเลือกใหม่ละ เราจะทำธุรกิจแบบเดิมซึ่งเอารัดเอาเปรียบทั้งสังคมด้วยและธรรมชาติด้วยเนี่ยไม่ได้ เราจะทำธุรกิจแบบเดิมซึ่ง หาทาง หลุดลอดช่องโหว่กฎหมายก็ดีช่องโหว่ศีลธรรมอะไรก็ดีเนี่ยก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน เราจะต้องทำธุรกิจอย่างไรเพื่อให้สังคมทั้งโลกทั้งประเทศทั้งชุมชนเนี่ยยั่งยืนไปกับเราไปกับธุรกิจของเราอันนี้จะเป็นหัวข้อใหญ่นะครับ